I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่อินเตอร์มิลานได้ตั้งราคาขายนิโคโลบาเรล่าเอาไว้ที่เจ็ดสิบล้านยูโรนะครับถ้าหากลิเวอร์พูลสนใจก็มาคว้าตัวเอาไปได้เลย สโมสรอินเตอร์มิลานทีมดังในศึกกัลโช่เซเรียอิตาลีได้ตัดสินใจขั้นเด็ดขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าพวกเขาคงจะหลีกเลี่ยงกับการที่ไม่ให้นิโคโลบาเรล่าย้ายออกจากทีมไม่ได้อีกต่อไปแล้ว หลังจากที่กองกลางรายนี้กำลังได้รับความสนใจอย่างมากจากลิเวอร์พูลรวมไปถึงที่อินเตอร์มิลานถูกเรียกเก็บหนี้จำนวนมหาศาลนะครับที่จะต้องเคลียร์เสร็จสิ้นภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ทำให้ในตอนนี้นะครับทางอินเตอร์มิลานไม่มีทางเลือกอื่นอีกต่อไปแล้วนอกจากต้องการขายนักเตะที่เป็นสมบัติของสโมสรให้ออกจากทีมไปแบบช่วยไม่ได้นะครับ โดยรายงานนี้มาจาก อินเตอร์ไลฟ์ ดอท คอม นะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์กระบอกเสียงของอินเตอร์มิลานก็ได้ออกมาตีข่าวว่าทางสโมสรอินเตอร์มิลานได้ทำการแจ้งไปยังสโมสรลิเวอร์พูลที่กำลังให้ความสนใจในตัวของนิโคโลบาเรล่าเป็นอย่างมากอยู่ณเวลานี้ว่าพวกเขาก็พร้อมแล้วที่จะปล่อยตัวสตาร์กองกลางทีมชาติอิตาลีให้กับทางลิเวอร์พูลแล้วณตอนนี้นะครับและถ้าหากลิเวอร์พูลต้องการที่จะคว้าตัวกองกลางรายนี้เข้าสู่ทีมแบบจริงจังแล้วแล้วก็ค่าตัวจำนวนเจ็ดสิบล้านยูโรนั้นก็คือตัวเลขที่ทางอินเตอร์มิลานกำลังต้องการสำหรับเดี๋ยวนี้โดยทางอินเตอร์มิลานนะครับเพิ่งได้รับแจ้งข่าวร้ายจากทางกัลโชเซียอิตาลีว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องนำเงินจำนวนหกสิบล้านยูโรมาคืนให้ทันก่อนสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกแบนห้ามเข้าร่วมตลาดการซื้อขายนักเตะเสมอนี้หลังจากที่ณตอนนี้ทางอินเตอร์มิลานได้กลายเป็นทีมที่มีหนี้สินเป็นจำนวนมากในเวลานี้และพวกเขากำลังโดนเบียบจากทุกทิศทุกทางนะครับว่าต้องหาเงินมาจ่ายหนี้คืนให้โดยเร็วที่สุดซึ่งแน่นอนว่าทางเดียวที่จะทำให้อินเตอร์มิลานได้เงินก้อนใหญ่ในระยะเวลาอันรวดเร็วก็คือการขายนักเตะชื่อดังออกจากทีมไปในช่วงตลาดซัมเมอร์และถือได้ว่านิโคโลบาเรล่าเป็นนักเตะที่ทางอินเตอร์มิลานมองว่ามีความเหมาะสมที่จะช่วยปลดหนี้ให้กับสโมสรและค่าตัวเจ็ดสิบล้านยูโรที่ทางอินเตอร์มิลานตั้งราคาขายเอาไว้นั้นก็น่าจะทำให้พวกเขาเหลือเงินอีกเล็กน้อยสำหรับการใช้จ่ายสโมสรถ้าหากจ่ายหนี้ก้อนนี้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยการนี้นะครับถือเป็นฤดูกาลที่น่าผิดหวังของทางลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากหลังจากผลงานในลีกนั่นกำลังออกอาการสามวันดีสี่วันไข้และพวกเขาก็กลับมาเป็นทีมที่กำลังจะพลาดโอกาสไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งแล้วนะฮะหลังถูกนิวคาสเซิลทำคะแนนแซงหน้าขึ้นมาอยู่อันดับที่ห้าแทนแล้วนะฮะ และส่งผลให้ลิเวอร์พูลตกลงมาอยู่อันดับที่หกแทนพวกเขาแล้วนะฮะและที่ผ่านมานะครับทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ออกมายืนยันว่าชื่นชอบฝีเท้าของนิโคโลบาเรล่ามาเป็นระยะเวลานานแล้วตั้งแต่ช่วงฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นะครับเมื่อสามปีก่อนและณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลเองก็มีความเชื่อมั่นว่าพวกเขานะครับสามารถที่จะคว้าตัวนิโคโลบาเรล่าเข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จอย่างแน่นอนถ้าหากพวกเขายื่นข้อเสนอที่จริงจังไปให้กับทางอินเตอร์มิลานพิจารณาในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะฮะ เดี๋ยวนี้เป็นดีลที่เราต้องการอีกคนหนึ่งนะครับเนื่องจากกองกลางเชิงเทคนิคกองกลางสร้างสรรค์เกมเราต้องมีภายในทีมนะครับท่านผู้ชมก็เห็นชัดเจนนะฮะว่ากองกลางตัวทำเกมสร้างสรรค์เกมมีแค่ติอาโก อัลคันตาร่านอกนั้นใช้ไม่ได้เลยล่ะครับ ลิเวอร์พูลแสดงความสนใจที่จริงจังในดีลของเจ้าเปาลินยาในฐานะตัวเลือกรองจากจูดเบลลิงแฮม สโมสรลิเวอร์พูลครับทีมยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่ากำลังให้ความสนใจที่จริงจังในดีลของเจ้าเปาลินยากองกลางตัวปั้นเกมจากสโมสรฟูลแลมทีมคู่แข่งร่วมพรีเมียร์ลีกและที่ผ่านมานั้นทางลิเวอร์พูลก็ได้ทำการส่งทีมงานมามองเข้าไปสังเกตการฟอร์มการเล่นของกองกลางรายนี้อยู่เป็นระยะระยะหลังจากที่ฤดูกาลนี้เจ้าเปาลินยานะครับกำลังแสดงผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับฟูลแลมและทางลิเวอร์พูลก็มองว่ากองกลางรายนี้ก็มีความเหมาะสมที่จะย้ายเข้ามาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โดยที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะกองกลางต่างๆอยู่เป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นจูดเบลลิงแฮมเมสันเมาท์ไมเซกายเซโดและมาติอุสนูเนส แต่ก็ดูเหมือนว่ากองกลางเหล่านั้นครับก็กำลังตกเป็นที่สนใจของทีมต่างๆในยุโรปด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลต้องพลาดในดีลนักเตะบางคนจากในลิสต์รายชื่อที่กล่าวมาทั้งหมดอย่างแน่นอนครับแต่ถึงแน่ๆก็คือเป้าหมายอันดับที่หนึ่งของลิเวอร์พูลก็ยังคงเป็นจูดเบลลิงแฮมอยู่เช่นเดิมนะครับโดยตามรายงานล่าสุดที่ออกมาเมื่อวานนี้จากทาง Daily Mail ระบุว่าเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็มีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากที่อยากจะได้ตัวเจ้าเปาลิญากองกลางทีมชาติโปรตุเกสในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ก็สู่ทีมเป็นอย่างมากเช่นเดียวกันหลังจากมีคำยืนยันออกมาชัดเจนว่าลิเวอร์พูลเฝ้าติดตามฟอร์มการเล่นของกองกลางรายนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะฮะตั้งแต่สมัยที่เจ้าตัวยังค้าแข้งอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนในลีกของโปรตุเกสแต่ณตอนนั้นกระบวนการการย้ายทีมไม่เกิดขึ้นเพราะช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลเลือกที่จะซื้อตัวดาร์วินนูเยสนักเตะในตำแหน่งกองหน้ามากกว่าแทนที่จะเลือกนักเตะในตำแหน่งกองกลาง โดยถือได้ว่าการคว้าตัวเจ้าเปาลิญาเข้าสู่ทีมของสโมสรฟูแล่มที่ซื้อมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยค่าตัวเพียงแค่ ยี่สิบ ล้านปอนด์ในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นกำลังจะทำให้พวกเขาได้กำไรอย่างมหาศาลสำหรับในเดี๋ยวนี้หลังจากที่ในตอนนี้ค่าตัวของเจ้าเปาลิญาได้พุ่งสูงขึ้นมาเป็น หกสิบ ล้านปอนด์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและถ้าหากลิเวอร์พูลหวังที่จะได้ตัวกองกลางรายนี้เข้าสู่ทีมแล้วแล้วก็ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องจ่ายค่าตัวจำนวนที่ไม่ต่ำกว่า หกสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวซึ่งถือได้ว่าเป็นการลงทุนที่ลิเวอร์พูลต้องตัดสินใจอย่างถี่ถ้วนเพราะถือได้ว่าเป็นราคาที่แพงพอสมควรเลยทีเดียวนั่นเพราะในตอนนี้เจ้าเปาลิญาเหลือสัญญากับฟูลแลมอีกถึงสี่ปีเต็มดังนั้นทำให้ฟูลแลมไม่จำเป็นต้องรีบขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมแต่อย่างใดนอกเสียจากว่าได้รับข้อเสนอที่ไม่สามารถปฏิเสธได้จากทางลิเวอร์พูลนะครับ ใจนายมันหล่อโรเบโต เฟอร์มิโนปฏิเสธที่จะพูดคุยกับสโมสรอื่นถ้าหากฤดูกาลนี้ยังไม่จบลงเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อลิเวอร์พูล โรเบโต เฟอร์มิโนครับสตาร์กองหน้าชาวบราซิลของลิเวอร์พูลก็ตกเป็นข่าวล่าสุดว่าในตอนนี้ตัวเขานั้นยังไม่ได้พิจารณาเรื่องเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองแต่อย่างใดและยังไม่ได้พิจารณาข้อเสนอจากสโมสรอื่นๆใดๆทั้งนั้นที่ยื่นเข้ามาเพราะตัวของเขามองว่าขอทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ให้ดีที่สุดเสียก่อนและเขาจะหันกลับมาพิจารณาข้อเสนอของทีมต่างๆอย่างจริงจังอีกครั้งก็ต่อเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงไปเสียก่อนเท่านั้นนะครับฉะนั้นการกระทำทั้งหมดของเฟอร์มิโนก็มองว่าเขาต้องการทำเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อตัวเขาที่มีต่อลิเวอร์พูลหลังค้าแข้งมาอย่างยาวนานถึงแปดปีเต็ม โดยเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าโรเบโต เฟอร์มิโนได้ตัดใจอำลาลิเวอร์พูลเมื่อสิ้นสุดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นที่แน่นอนแล้วและที่ผ่านมานั้นเฟอร์มิโนก็จงใจที่จะไม่พูดเรื่องเกี่ยวกับการย้ายไปค้าแข้งกับสโมสรอื่นออกมาให้ได้ยินเลยแม้แต่ครั้งเดียวและที่ผ่านมานั้นก็มีแค่เอเย่นต์ส่วนตัวของเขานั้นที่กำลังเดินเรื่องการย้ายทีมและได้ทำการติดต่อสโมสรต่างๆเพื่อนำข้อมูลที่ได้มานั้นให้กับเฟอร์มิโนได้รับทราบเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงดังนั้นจะได้เห็นว่าณตอนนี้มีเพียงแค่เอเย่นต์ของเฟอร์มิโนที่ออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวโดยณตอนนี้เฟอร์มิโนกำลังตกเป็นข่าวว่าได้ถูกเสนอตัวให้กับทางบาร์เซโลนาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยล่าสุดนะครับทางด้านของโรเจอร์วิสมันนะครับซึ่งเป็นเอเย่นต์ส่วนตัวของเฟอร์มิโนก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวที่น่าสนใจผ่านทางฟุตบอลอินไซเดอร์โดยเขาระบุว่าแม้ว่าตอนนี้เฟอร์มิโนจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและสามารถย้ายทีมและเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรไหนก็ได้โดยไม่ผิดกฎแต่ทางโรเบโต เฟอร์มิโนก็ได้แจ้งกับตัวผมว่าถ้าหากตัวผมจะทำอะไรก็ขอให้ทำงานในเบื้องหลังไปก่อน และยังไม่ต้องนำข้อมูลที่ได้มานั้นมาบอกกับเขาในตอนนี้แต่ถ้าจะบอกก็ขอให้ตัวผมนั้นรอจนจบฤดูกาลนี้ไปซะก่อนเพราะเฟอร์มิโนไม่ต้องการให้มีเรื่องอื่นมากวนใจเขาในตอนนี้และการโฟกัสทุกสิ่งทุกอย่างกับลิเวอร์พูลอย่างเต็มที่จนกว่าฤดูกาลนี้จะสิ้นสุดลงและอีกอย่างก็คือการแสดงความจงรักภักดีต่อสโมสรลิเวอร์พูลที่ตัวของคนนั้นค้าแข้งมาอย่างยาวนานและประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมกับสโมสรแห่งนี้แน่นอนว่าเมื่อเฟอร์มิโนพูดออกมาแบบนี้ผมก็ไม่มีหน้าที่ที่จะต้องไปบอกอะไรกับเขาอีกต่อไปแล้วจนกว่าฤดูกาลนี้จะสิ้นสุดลงและอย่างที่รู้ๆกันเฟอร์มิโนรักสโมสรลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากเขาต้องการทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ถูกต้องและออกมาดีที่สุดและต้องการอำลาสโมสรในฐานะตำนานของสโมสรเขาอยากจะเป็นนักเตะที่แฟนบอลลิเวอร์พูลรักและเคารพตลอดไปและความจงรักภักดีของเขาที่มีต่อสโมสรลิเวอร์พูลและแฟนบอลนั่นก็คือการไม่ทำอะไรที่ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลไม่สบายใจจนถึงนาทีสุดท้ายของเขากับลิเวอร์พูลเพราะเขารักสโมสรแห่งนี้มากๆนะฮะ ซอลานเชลซีบอลเปิดราคาทีมใหม่เมสันเมาท์แมนยูไล่บี้ลิเวอร์พูลสุดสูสีหงบี้ผีสูสีร้านเมืองผู้ดีชูนะครับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสองทีมเต็งที่จะได้เมสันเมาท์ไปเสริมทัพในซีซั่นหน้าหลังดาวเตะชาวอังกฤษมีโอกาสสูงแล้วนะฮะที่อำลาเชลซีช่วงซัมเมอร์นี้เมสันเมาท์นะครับกองกลางทีมชาติอังกฤษสวัสดิ์ที่จะอำลาเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากเจ้าตัวหมดสัญญาค้าแข้งในทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ในปีหน้าแต่ก็ยังมีการพูดคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่ที่ยังไม่ลงตัวทำให้สิงห์บลูอาจพร้อมขายหลังจบซีซั่นนี้เลยถ้าหากได้ค่าตัวที่ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท ขณะที่เกรแฮมพอตเตอร์กุนซือเชลซียอมรับก่อนในนี้ว่าไม่ง่ายเลยสำหรับสิงห์บลูที่จะจับเมสันเมาท์ต่อสัญญาและชี้ว่าเรื่องนี้ตนไม่มีอิทธิพลใดๆเพราะสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจระหว่างสโมสรและตัวนักเตะเอง สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจระหว่างสโมสรกับเมสันเมาท์ผมได้พูดคุยกับเขาบ่อยมากเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆของเขาทั้งเรื่องฟุตบอลและการใช้ชีวิตโดยรวมของเขาความรู้สึกของผมต่อเมสันเมาท์มันชัดเจนอยู่แล้วเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากๆแต่เรื่องแบบนี้มันก็สามารถเกิดขึ้นได้มันเป็นสถานการณ์ที่ยากและซับซ้อนดังนั้นมันก็คงจะดีกว่าหากผมพูดถึงเรื่องนี้ให้น้อยๆและปล่อยให้พวกเขาตัดสินใจกันเองเพื่อประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายเรื่องนี้ไม่ใช่ผมไม่รู้นะผมรู้ดีว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆสำหรับตัวเขารวมถึงเรื่องของสัญญาดังนั้นสิ่งต่างๆมันจึงจำเป็นต้องใช่และเหมาะเจาะเหมาะสมต่อตัวเขาและครอบครัวของเขาสิ่งสำคัญก็คือเขาต้องยึดเรื่องนี้เป็นพื้นฐานสำหรับการตัดสินใจพลอตเตอร์กล่าวขณะเดียวกันครับสื่อของอังกฤษรายงานมาว่าลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจที่จะดึงเมสันเมาท์ในวัย ยี่สิบสี่ ปีไปเสริมทัพส่วนสกายเบ็ดบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษนะครับยกให้หงแดงเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวเมสันเมาท์ที่ราคา สามต่อหนึ่ง แทงหนึ่งใจสามไม่ลงทุนโดยที่ปีแสดงตามมาห่างๆที่เต็งสองนะครับราคาที่ สี่ต่อหนึ่ง แทงหนึ่งใจสี่ไม่รวมทุนนะครับ โดยอัตราต่อรองตัวสกันใหม่ของเมสันเมาท์มีหนึ่งนี้เต็งหนึ่งลิเวอร์พูลสามต่อหนึ่งเต็งสองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสี่ต่อหนึ่งเต็งสามแมนเชสเตอร์สิบสองต่อหนึ่งเต็งสี่เปแอสเชสิบหกต่อหนึ่งและเต็งห้าอินเตอร์มิลานยี่สิบห้าต่อหนึ่งฮะ ขาด passion มากๆอัลโดติงแข้งหงรายนี้ภาษากายย่ำแย่ในเกมที่แพ้บ๊วยติดคอ จอห์น นอริชนะครับอดีตศูนย์หน้าระดับตำนานของลิเวอร์พูลออกมาติงภาษากายของดาวเตะหงแดงคนหนึ่งในเกมที่พวกเขาบุกไปพ่ายแพ้ทีมท้ายตารางอย่างบอร์นมัธในศึกพรีเมียร์ลีกค่ำคืนที่ผ่านมาจอห์น นอริชวิจารณ์โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับกองหน้าของลิเวอร์พูลในรายการเดอะซันริเวิลด์สำหรับฟอร์มการเล่นของเขาในเกมพบกับบอร์นมัธในศึกพรีเมียร์ลีกค่ำคืนที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาโดยอดีตดาวเตะหงแดงเชื่อว่าซาลาห์ขาด passion ในเกมกับเดอะชอรี่เขากล่าวว่าภาษากายของดาวเตะทีมชาติอียิปต์ไม่ถูกต้องและรู้สึกผิดหวังที่เขาไม่สามารถช่วยให้ลิเวอร์พูลเอาชนะบอร์นมัธได้ ซาลาห์ทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมสำหรับลิเวอร์พูลในเกมที่ถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจ็ดศูนย์ ที่แอนฟิลด์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่กองหน้ารายนี้ก็ไม่สามารถเปลี่ยนจุดโทษในเกมพบบอร์นมัธให้เป็นประตูได้ทำให้หงส์แดงแพ้ไป หนึ่งศูนย์ และจอห์นอริดก็ได้พูดถึงประเด็นนี้เอาไว้ว่าในช่วง สองถึงสาม ฤดูกาลที่ผ่านมาทีมของเจอร์เก้นคล็อปใช้ความเร็วพลังและความมุ่งมั่นมากเกินไปในการรับมือกับเหล่าทีมที่ดิ้นรนหนีการตกชั้นเหล่านี้แต่ทว่าทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปและผมมองไปที่ภาษากายของโมเมซาลาห์และมีบางอย่างไม่ถูกต้องหลังจากประตูของเขาในเกมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาผมมองหาซาลาห์ที่จะเป็นผู้นำทีมในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลและเป็นตัวหลักที่จะทำสองหรือสามประตูต่อสัปดาห์อย่างสม่ำเสมอเราทุกคนรู้ว่าซาลาห์ทำได้ดีแค่ไหนและยังคงเป็นอยู่แต่เมื่อวานนี้เขาแย่มากผมคงไม่ต้องจำเป็นต้องบอกเขาหรอกนะไม่นับจุดโทษที่พลาดไปของเขาแต่การเล่นของเขาขาด passion ความกระตือรือร้นผมเกลียดที่จะเขียนสิ่งนี้เป็นลบเกี่ยวกับนักเตะผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาลของลิเวอร์พูลอาจมีการถกเถียงกันว่าจะขายซาลาห์หรือไม่ในช่วงซัมเมอร์และการนำเงินนั้นมาลงทุนกับทีมอีกครั้งอาจเป็นทางเลือกแต่ความคิดนั้นสามารถรอจนจบฤดูกาลได้ในช่วงนี้ซาลาห์ต้องนำทีมลิเวอร์พูลในฐานะกองหน้ารุ่นใหญ่และเขาไม่ได้ทำแบบนั้นเลยที่บอร์นมัธ ทางด้านแกบบี้นะครับกาเบรียลอัตบลฮอก็ได้กล่าวชมแข้งในฐานะของลิเวอร์พูลอีกคนอย่างดาวินนูเยสไว้ทางท็อปสปอร์ตไว้เล่นได้ดีในเกมพบกับบอร์นมัธโดยอดีตกองหน้าแอสตันวิลล่าเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปคิดผิดที่ถอดกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยออกในช่วงครึ่งหลังของเกมเกมนี้นูเยสได้ออกสตาร์ททางด้านซ้ายของสามประสานในหน้าหงแดงแต่เขาถูกเปลี่ยนตัวออกกลางคันในครึ่งหลังซึ่งก็ได้โรเบโต เฟอร์มิโนลงมาแทนนูเยสมีความเฉียบคมเขาถอดเขาออกผมคิดว่าเจอร์เก้นคล็อปเข้าใจสถานการณ์ผิดในวันนี้อัตบอลฮอกล่าวอย่างไรก็ตามก็มีคนแย้งว่านูนเยสมีฟอร์มการเล่นที่น่าผิดหวังนะครับโดยนักเตะในวัย ยี่สิบสาม ปีทำงานหนักแต่การวิ่งของเขาค่อนข้างไร้จุดหมายและเป้าหมายของนูนเยสทำได้ค่อนข้างดีในเกมที่พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แอนฟิลด์ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามในเกมกับบอร์นมัธหลายครั้งที่เขาตัดสินใจไม่ถูกต้องเขาเคยเป็นตัวอันตรายเสมอกับการวิ่ง และความสามารถของเขาในการสร้างความรำคาญให้กับคู่แข่งแต่เขาไม่สามารถสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ให้กับลิเวอร์พูลในเกมพบกับเดอะชอรี่บอร์นมัธได้นะฮะ แม็กกาใส่หัวลิเวอร์พูลบูจัดเป็นคนละทีมในวันสยบแมนยูสตีฟแม็กมานามานครับตำนานปีกของลิเวอร์พูลใส่หัวบนอุบต้นสังกัดเก่าเล่นในแย่เกินทนในเกมบุกแพ้บอร์นมัธ หนึ่งศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นฟอร์มการเล่นคนละเรื่องกับเกมสัปดาห์ก่อนซึ่งกราดยิงคู่อริแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสถิติถึง เจ็ดศูนย์ นะครับ ภายหลังชนะเกมแดงเดือดอย่างถล่มทลาย เจ็ดประตูต่อศูนย์แล้วหลายฝ่ายมองว่าลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปจะสามารถสานต่อความร้อนแรงในการบุกยิงทีมปลายแถวอย่างบอร์นมัธแต่กระนั้นพวกเขากลับพลาดท่าพ่ายอย่างเซอร์ไพรส์จากประตูของฟิลิปบิลลิงในครึ่งแรกโดยในช่วงท้ายโมเมนต์ซาลาห์พลาดจุดโทษอีกด้วยในการซัดหลุดกรอบออกไปไกล อดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษและลิเวอร์พูลคอมเมนต์หลังจบเกมว่าผมคิดว่าพวกเขาแย่มากในวันนี้เป็นโชคชะตาที่ตรงกันข้ามสำหรับสองเกมทุกสิ่งทุกอย่างลิเวอร์พูลทำได้ดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตอนพวกเขาชนะที่แอนฟิลด์แต่มันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงในวันนี้พวกเขามีซึ่งซึมเชื่องช้ามีการเคลื่อนบอลไปด้านข้างหลายครั้งแต่กลับไม่รีบเร่งที่จะบุกไปข้างหน้าส่วนแนวรับก็เก็บคลีนชีทได้แค่ห้านัดดูราวกับว่าวันนี้พวกเขาเล่นไม่ได้แบบนั้นเลยกองหลังพยายามดักล้ำหน้าในจังหวะที่ไม่จำเป็นพยายามที่จะเล่นแบบนั้นตลอดทั้งเกมอาจจะใช่พวกเขาเป็นแผงกองหลังที่วิ่งเร็วที่สุดในลีกแต่วันนี้ดูเหมือนว่าพวกเขานั้นจะเอาชนะไม่ได้เลยช่วงพักครึ่งผมบอกว่ามันเป็นเหมือนกับเกมพบกับ Nottingham Forest และในที่สุดมันก็จบแบบเดียวกัน Forest อยู่ในอันดับสุดท้ายของลีกแต่พวกเขาแสดงให้เห็นถึงการต่อสู้ที่มากกว่าลิเวอร์พูลสร้างโอกาสได้น้อยกว่าดูไม่ออกเลยว่ามีสิทธิ์ที่จะชนะได้และวันนี้ก็เหมือนเดิมคุณจะเปลี่ยนตัวเยอะแค่ไหนมันก็ไม่สำคัญดิโก้โจต้าทำให้นายทวันต้องเซฟได้แค่หนึ่งครั้งแค่นั้นนะฮะลิเวอร์พูลมีศูนย์หน้าสุดยอดห้าคนในวันนี้แต่พวกเขาทำอะไรไม่ได้เลยทั้งนี้ลิเวอร์พูลครับเตรียมลงเตะในนัดตัดสินกับเรอัลมาดริดต่อไปอีกในเลกที่สองรอบที่หกทีมสุดท้ายศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับด้วยความเสียเปรียบหนักเลยนะฮะหลังจากเกมแรกแพ้มา ห้าสอง จากนั้นจะได้พักยาวอีกถึงสองสัปดาห์เต็มแล้วกลับมาลงสนามกันใหม่ในช่วงพักเบรกทีมชาติครับ เอาใจช่วยอยู่นะโซลังกี้ส่งข้อความถึงลิเวอร์พูลทีมเก่า โดมินิกโซลังกี้นะครับกองหน้าของบอร์นมัธเอาใจช่วยลิเวอร์พูลนะครับขอส่งกำลังใจไปให้ทีมเก่าของเขาที่มีฤดูกาลต่อจากนี้แม้ล่าสุดจะพึ่งพ่ายทีมของเขาไป หนึ่งศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ดาวยิงในวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับย้ายออกจากลิเวอร์พูลมาอยู่กับบอร์นมัธถาวรในปี สองพันสิบเก้า และก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่สำคัญทำให้บอร์นมัธเอาชนะลิเวอร์พูลในเกมที่ไวทาลิตี้สเตเดียมโซลังกี้ได้โพสต์ในโลกโซเชียลมีเดียหลังเกมที่เจอกับทีมเก่าโดยเขาโพสต์ว่าชัยชนะอะไรเนี่ยเกมที่มีระดับความแตกต่างกันมากแต่พวกเขาก็มาด้วยฟอร์มระดับท็อปในวันนี้บรรยากาศในสนามดีตลอดยินดีที่ได้เห็นบางคนที่คุ้นเคยขอให้โชคดีนะสำหรับฤดูกาลที่เหลือหงส์แดงลิเวอร์พูล คู่หูอันตรายมิเลเตาเตือนมาดริดระวังสองสตาร์ลิเวอร์พูล ระวังสองแข้งหงส์อาดามิเลเตาครับกองหลังของเรอัลมาดริดออกปากเตือนเพื่อนร่วมทีมว่าห้ามประมาทลิเวอร์พูลโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะสองกองหน้าซึ่งอาจจะทำให้ราชันชุดขาวน้ำตาตกได้ เรอัลมาดริดนะครับจะปะทะกับลิเวอร์พูลอีกเกมในวันพุธหลังสร้างความฮือฮาบุกไปขยี้เรดแมชชีนได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ห้าสอง ที่สนามแอนฟิลด์ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับนัดแรกเมื่อเดือนก่อนนะครับ กระนั้นก็ดีนะครับแม้แชมป์เก่าจะมีภาษีเหนือกว่าต่อการผ่านเข้ารอบแต่ดาวเตะทีมชาติบราซิลชี้ว่าหงแดงก็มีทีเด็ดเสมอจากโมเมดซาลาห์กับโรเบโตเฟอร์มิโนที่จำเป็นจะต้องคุมให้อยู่ค่ำคืนที่ลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ของผมเราชนะ ห้าสอง นั้นแต่ลิเวอร์พูลก็มีขุมกำลังที่ดีและเราก็ไม่อยากจะถูกเซอร์ไพรส์ในบ้านของตัวเองโมซาลาห์มีทีเด็ดในเกมรุกมิลาเตาซึ่งยิงประตูในเกมลีกนัดชนะเอสปันยอล สามหนึ่ง เมื่อวันเสาร์เก่ากับลิเวอร์พูลเอโคเขาอันตรายเสมอเขามีความมุ่งมั่นมากเป็นพิเศษในเกมกับเราและโรเบโต เฟอร์มิโนยิงประตูได้ดีเช่นเดียวกันตั้งแต่ก่อนที่จะจบเกมมันจึงยังไม่ได้มีการตัดสินอะไรทั้งนั้น มิลาเตาเสริมว่าบางคนเชื่อว่าจบเกมไปแล้วนะครับหลังจากที่เรอัลมาดริดเอาชนะได้ ห้าสอง แต่ผมคาดว่ามันจะเป็นเกมที่สำคัญของทั้งสองสโมสรที่ยิ่งใหญ่แน่นอนว่าเรอัลมาดริดได้เปรียบมากเราต้องรอดูอีก เก้าสิบ นาทีและเกมยังไม่ยุติลิเวอร์พูลพัฒนาขึ้นในหลายเกมหลังสุดแล้วเราก็ได้เห็นเกมกับแมนยูพวกเขาน่าทึ่งมากเราคาดการณ์กันว่าเราจะเจอกับลิเวอร์พูลที่แตกต่างออกไปในมาดริดซึ่งไม่ใช่ทีมที่เราเจอในแอนฟิลด์เพราะพวกเขาจำเป็นจะต้องเสี่ยงทำประตูและมันเป็นความท้าทายของเราแน่นอนว่าการได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลของเราในเกมที่สองก็จะทำให้เราได้เปรียบลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลจะกดดันอย่างหนักแต่เรอัลมาดริดเองก็มีการประสบปัญหาในการควานหาชัยชนะนับตั้งแต่ที่เราบุกไปชนะลิเวอร์พูลแต่ผมก็มั่นใจว่ามันจะเปลี่ยนไปในเกมที่ซานติเอโกเบอร์นาเบวนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ